ディィエトロモンティよりりお送りいたしますこれが本日の対戦カードです。 ทั้ง2ทีมอยู่ในสนามแล้วนะครับเริ่มครึ้นแรกครับความเร็วความคล่องได้เปรียบนะครับดูภาพชายครับ,รบนี่นะครับมงเช็ดมั่นครับ เรียบร้อยครับโอ้โ oh ห oh. ได้ประตูนะครับเป็นผู้จัดก,การทีมนี้ก็เครียดเหมือนกันดูภาพชายกันครับสุดยอดครับยิงโอ้โ oh ห oh. ここでカットここで確実に得点を奪いますうーん横にそれてしまった ชาตัดนาพสาัส์ここからどう攻めるต้องระวัออกหลังไปมีโอกาสลงนะครับแต่ว่าดีดลูกโดนข้างเท้าออกไป เรียบร้อยครับโอ้โหวิ่งมาใส่เต็มเต็มครับตุดยอยครับตกเต็นว่า3ันไทเด์ดูภาพชายกันครับฟาวครับมองนู้นไป ไตจวัยิงหัวมาเดต์ไนเดระดดให้บงเช็ดมั่นครับไดเร็คต์เดคัลส์ค さあここからどう攻める芝の香りもかぐわしいドリブルジャンプ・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  前半戦が終わったところで途中経過をお伝えします得点は3対0さあ長西さんここまでの試合どうご覧になっていますかそうですね最終ラインにもっと気を配ってほしいですねはいどうもありがとうございましたそれではこの後も試合をお楽しみください後半開始の笛です繋がりません ทำชิ่งสวยดังกำเนิดส่วนตั้าแต่สตอไปที <puis> ่่ไปตัดเกมซะเลยครับคีพาฮัมเบิร์ วันทัชตัดสินให้ได้ฟาวครับ しなやかなボールタッチ交代選手がウォーミングアップを始めたようです感慶素交代した選手がサポーターの声援を受けています多彩な攻撃を見せてくれるか再痛が 得点は4対0試合時間は75分が過ぎました出たいいボールですよプロイーおお

ดันขึ้นมาดีเลยเกินครับเตะเกมลุกดีเลยโดนเข้ามาโดนกิดจากข้างหลังฟ้าครับวงไว้ได้ 対大量得点による一方的な試合展開でしたさて中西さん 試合を振り返っていかがでしたかまあ大差はつきましたが試合内容は悪くなかったと思いますはいどうもありがとうございましたそろそろお別れの時間がやってまいりました実況は私ジョンカビラがお届けいたしました解説は中西哲夫さんを迎えてお送りしました中西さんどうもありがとうございました失礼しましたそれではフットボールファンの皆さんまたお会いしましょうさようなら